สวัสดีครับ วันนี้จะมานะครับผมมัดรวมนะฮะเครื่องมือในการที่จะใช้ AI สร้างวิดีโอนะครับ จากที่ผ่านมาในช่วงประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างรูปภาพนะฮะก็จะเห็นว่าเครื่องมือต่างๆของ AI ที่ออกมาให้เราเนี่ยสามารถสร้างรูปภาพได้ดีขึ้น มีลูกเล่นมากขึ้นทำได้เหมือนจริงมากขึ้นนะครับ เขียนพร้อมสั่งอะไรก็ได้ออกมานะฮะ ใน wave ถัดไปเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขยับจากรูปภาพไปสู่เรื่องของการสร้างวิดีโอนะฮะวันนี้เลยถือโอกาสนะเป็นการที่จะมัดรวมเครื่องมือนะครับ AI ที่จะช่วยเราสร้างวิดีโอได้แบบฟรีๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอเปิดตัวจากตัวใหม่เลยนะฮะตัว Veo 2 นะฮะของทาง Google นะครับ การเข้าใช้งานก็ที่ URL นะครับ aistudio.google.com นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยให้ไปเลือกเป็น Video Gen นะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเด่นที่สามารถที่จะสร้างวิดีโอได้นะครับ ความยาวถึง 8 วินาทีนะครับผมนะฮะก็ออกมาค่อนข้างยาวเมื่อเทียบกับเครื่องมืออื่นๆนะฮะบางตัวให้ 3 วินาที บางตัวให้ 5 วินาทีนะครับ โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ให้ที่ 5 วินาทีนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งจะออกมานะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะครับ ตัวที่ 2 ครับ Kling AI นะฮะตอนนี้ออก Kling 2.0 ออกมานะครับ ต้องบอกว่าจากการรีวิวของทุกคนเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเทพที่สุดณเวลานี้ก็ว่าได้นะครับผมนะฮะ Kling AI นะครับผมนะฮะก็อาจจะมีเรื่องของการจำกัดจำนวนครั้งของการใช้ฟรีในการสร้างวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครใช้เยอะๆก็ต้องเข้าไปสู่เรื่องของการสมัครสมาชิกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Kling 2.0 นะครับ ในมุมของเรื่องของการสร้างวิดีโอแบบที่เป็น action นะครับ เป็น action นะฮะ ภาพที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ สั่งให้สั่นกล้องตอนวิ่งตอนอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีฮะสั่งให้ follow ภาพนะครับ จากทางนี้หันไปทางนั้นเนี่ย Kling AI นะฮะ เป็น Kling 2.0 ตอนนี้รีวิวออกมาดีมากๆนะครับ ผมทำภาพมาเทียบกับตัวอื่นแล้ว น่าจะตอนนี้นะครับ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับผม ตัวถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นของทางด้าน Luma Labs นะฮะซึ่งก็มาตั้งแต่ต้นๆเหมือนกันครับ วันนี้ก็ยังเขาใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เข้าที่เว็บไซต์นะฮะ dream-machine นะฮะ lumalabs.ai นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปสร้างวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะเป็นตัวแรก ๆ ที่มีการสร้างวิดีโอนะฮะ ตอนนั้นก็จะมี Luma Labs นะครับ แล้วก็จะมี Runway นะครับผมนะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราต่อเนื่องเลยนะครับผมเนี่ยครับ ก็ Runway ML นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ app.runwayml.com นะครับ app.runwayml.com นะฮะอันนี้ก็เป็น 2 ตัวแรกๆนะฮะที่ออกปล่อยออกมาแต่ปีที่แล้ว แล้วก็คนเข้าไปลองใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ Luma Labs กับ Runway นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีแอปอื่นๆออกมาเยอะมากเป็น 10 ตัวเลยฮะอย่างที่วันนี้จะรีวิวให้ดูว่ามีตัวไหนบ้างยังไงนะครับผมทุกตัวที่เล่ามาสามารถสมัครใช้ได้ฟรีนะครับผมอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของจำนวนในการสร้างต่อวันนะฮะแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขการเข้าล็อกอินทุกวันจะได้แต้มเพิ่มนี้เป็นต้นนะครับ ตัวถัดไปครับผมก็จะเป็น krea.ai นะฮะ krea.ai นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งจะออกมาได้ไม่นานนะครับ การใช้งานค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับผมก็อีกเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ฟรีนะฮะวันนี้ก็อยากจะบอกเรื่องของเว็บต่างๆ เครื่องต่างๆที่ในการสร้างวิดีโอนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับตอนที่เราเริ่มใช้ Gen AI ใหม่ๆ ว่าบางตัวเนี่ยใช้แล้วมันมีข้อจำกัดใช้แล้วมันบอกว่าหมดโควต้าเนี่ยเหมือนกันครับวิดีโอนี้เราก็อาจจะต้องรู้ไว้หลายตัวครับผม ถ้าอันนี้หมดก็ไปใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้นะครับ krea.ai นะครับ ตัวถัดไปครับผมนะฮะ Hailuo ai.video นะครับผม Hailuo ai.video เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มาแรงตัวหนึ่งนะครับ หลายๆคนมีการใช้งานการสร้างวิดีโอออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะก็การล็อกอินในแต่วันเขาก็จะให้เครดิตเรามาเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเอาเครดิตไปสร้างนะครับวิดีโอ แล้วก็หลายหลายแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเราสร้างเสร็จเราโพสต์เข้าไปใน community ก็ได้แต้มได้เครดิตเพิ่มนะครับ เรารีวิวว่าสร้างมาแล้วดีมากดีน้อยยังไงก็ได้แต้มเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่หลาย ๆ เว็บทำคล้าย ๆ กันนะครับ ในเรื่องของการเข้ามา ทุกวันในการสะสมตัวเครดิตนะครับ ก็เป็นการแย่งชิงนะฮะจำนวนของคนเข้ามาใช้งานเหมือนกันนะครับ ตัว Hailuo ก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ ตัวถัดไปครับผมมาจากทาง CapCut เราเองนะฮะ dreamina.capcut.com นะครับ ก็เข้ามาถึงก็ตรงกลางเห็นเลยครับ Video Generator นะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้นะครับ จริงๆแล้วก็ออกมาสักพักหนึ่งนะฮะ Dreamina เนี่ยนะครับ ช่วงปลายปีที่แล้วของ CapCut เนี่ย แต่ออกมาเป็นฟังก์ชันเรื่องของการ gen ภาพนะครับ วันนี้ก็มีการขยายขึ้นมาเรื่องของการสร้างวิดีโอนะครับ ซึ่งนี่ก็อยู่ในแผนของเขาอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ เราก็สามารถเข้ามาแล้วก็สะสมเครดิตในการสร้างได้ครับนะฮะ ของทางค่าย CapCut นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ dreamina.capcut.com อีกตัวหนึ่งครับ vidu.com นะฮะ ตัวนี้ก็มีคนใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะเอาภาพนะครับเข้าไปแล้วก็แปลงภาพให้เป็นวิดีโอนะครับผมนะฮะ สามารถที่จะเลือกได้ว่ามี reference ภาพเป็นวิดีโอได้นะครับ หรือสั่งเป็น prompt เป็น text วิดีโอก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าใช้ได้ฟรี การล็อกอินในแต่ละวันนะฮะเขาจะให้ 20 เครดิตนะครับผมเข้ามาทุกวันเนี่ยได้ 20 นะครับ แล้วก็เอา 20 เนี้ยเอาไปใช้นะครับผมนะครับ เอาไปใช้ใช้หมดแล้วก็รีเซ็ตทุกวันนะฮะพรุ่งนี้เช้ามาก็ได้อีก 20 เครดิตนะครับ Qwen นะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ chat.qwen.ai นะครับ QWEN นะครับ ตัวนี้นะฮะใช้ได้ฟรีใช้ได้หลายอย่างนะครับ พอเราเข้ามาถึงเนี่ยตรงกล่อง prompt เนี่ยจะมีให้เลือกว่า Video Generation นะครับ แล้วก็คลิกเลือก Video Generation เนี่ยก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกอัตราส่วนนะฮะตัว ratio ได้นะครับอันนี้ผมก็เลือกเป็น0ต่อ9เป็นต้น แล้วก็สั่ง prompt เข้าไปในการสร้างวิดีโอนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้เก่งมากๆเท่ากับตัวอื่นๆนะฮะแต่ก็คือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับของ Qwen นะครับ chat.qwen.ai นะครับผมนะฮะจริงเขาก็มีตัวอื่นที่เขาทำได้อีกนะสร้างรูปภาพนะครับ การแชทถามตอบปกติก็ทำได้นะครับ อีกตัวนึงครับ อันนี้ก็หลายคนนิยมนะตอนนี้ในโซเชียลมีเดียนะครับ เอารูปมาทำเป็นท่าเต้นต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นการ์ตูนเป็นตัวหมุนๆอะไรเงี้ยฮะ ก็ไปที่ Picverse นี่แหละครับนะฮะ app.picverse.ai นะครับ ตัวนี้ก็เอารูปเข้าไปสั่งให้ animate ตาม prompt หรือ template ที่เขามีอยู่นะครับ ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เอามาใช้กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อีกตัวนะฮะ wan.video นะครับ wan.video นะครับ ตัวนี้ก็เอามาสร้างวิดีโอนะฮะได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกน้องใหม่ที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางค่ายทางจีนหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าก็วันนี้ใช้ได้ฟรีนะฮะ ผมเลยเอามารวบรวมแนะนำไว้นะฮะ เช่นเดียวกันนะฮะล็อกอินในแต่วันเขาก็ให้เครดิตเข้ามาในการที่จะเอาไปสร้างนะครับตัววิดีโอนะครับ Meta AI นะครับ อันนี้อยู่ใกล้ตัวแต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะฮะ เรามี Account Facebook กันทุกคนนะฮะ สามารถล็อกอินด้วย Facebook ของเราเนี่ยฮะ เข้าไปที่ Meta AI นะครับ จุดเด่นของเขาคือนี่ครับ การสั่งคำว่า Imagine นะครับ เขาก็จะสร้างรูปภาพให้นะครับใน prompt นะฮะ พอได้รูปภาพแล้วจะมีคำว่า Animate เนี่ยครับ พอคลิกทีเดียวเนี่ย ภาพนั้นเขาก็จะทำเป็นวิดีโอให้นะครับผม ค่อนข้างที่จะง่ายตรงไปตรงมานะฮะ แต่อาจจะสั่งอะไรไม่ได้ แต่ว่าเขาทำมันเคลื่อนไหวได้ตามแต่รูปนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นแมลงเป็นผีเสื้อก็จะบินได้นะฮะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนคนก็ขยับได้อย่างนี้เป็นต้น แต่รูปนี้เป็นเหมือนภาพถ่ายเขาใช้เป็นเรื่องของการแพนซูมเอานะครับ ก็ต้องแล้วแต่ว่ารูปที่เราเจนขึ้นมาเนี่ยองค์ประกอบมีอะไรนะฮะ ก็ที่ meta.ai นะฮะของทางFacebook นี่แหละนะครับผม เรามี Account Facebook ก็ล็อกอินเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้ที่มารีวิวกันนะฮะ hedra.com นะครับ ตัวนี้คือเรื่องของการที่เขาให้เครดิตมานะครับ แล้วก็เอามาสร้างวิดีโอ lip sync นะครับผมนะฮะ เห็นสังเกตจากข้างล่างที่เป็น prompt เนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกของอัตราส่วนได้นะครับ 16:9 9:16 1:1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ทางขวาของตัวกล่อง prompt เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีการแนบนะครับ Audio Script ก็คือไฟล์เสียงนะฮะเราสามารถใช้บอทน้อย หรือใช้ตัวอื่นๆในการสร้างไฟล์เสียงนะครับ แล้วก็ทางขวามือคือรูปภาพนิ่งครับผมเราอาจจะอัปโหลดภาพนิ่งบุคคลลงไปนะครับ หรือการ์ตูนก็ได้นะฮะเป็นรูปการ์ตูนรูปคนนะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เสียงเข้าไป แล้วพอกดให้เขาสร้างนะครับเขาก็จะเอาภาพรูปคนเราเนี่ยนะครับ ไปขยับปากตามไฟล์เสียงนั้นๆนะครับผมนะฮะวิธีที่เราใช้กันก็คือต้องระวังนิดเดียวครับผม ไฟล์เสียงเนี่ยเขารองรับได้ไม่เกิน 20 วินาทีนะครับผมถ้าเรามีไฟล์เสียงที่ยาวกว่า 20 วิก็ให้ตัดเป็น 20 วิก่อนนะฮะให้ต่ำกว่า 20 วินาทีก่อน แล้วก็ใช้รูปเดียวกันในการสร้างแล้วก็ได้วิดีโอ 2 ไฟล์นะครับที่เป็นบุคลิกของตัวละครเดียวกันที่พูดแต่ว่าได้ไฟล์ละ 20 วินาทีเอาไปต่อกันนะครับ ก็อาจจะไปทำต่อใน CapCut หรืออื่นๆ เพื่อให้เป็นวิดีโอที่ยาวขึ้นได้นะครับ ก็เป็นตัว hedra.com นะฮะ hedra.com นะครับ ตัวนี้พอใช้หมดโควต้าของเครดิตเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ให้แล้วนะฮะ ก็ต้องสมัครสมาชิกนะครับ วิธีที่จะแก้ขัดต่อไปคือเราก็เอาอีเมลตัวใหม่ครับ <laughs> เข้ามาสมัครเข้าไปนะฮะเพื่อให้ได้เครดิตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถจะใช้เรื่องของการทำตัว Lip Sync นะครับให้กับตัวโมเดลหรือบุคคลได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว Hedra นะครับ ก็ครบนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอามารีวิวกันนะครับ เรื่องของเครื่องมือ AI ในการสร้างวิดีโอนะครับ มัดจบรวมในคลิปเดียวเลยครับยังไงก็ไปลองใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ